สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะพา มาดู การวัดไฟนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดไฟ regulator หรือว่าแผ่นชาร์จไฟนะครับของ ซูซูกิ สกายไดว์ นะฮะ ระหว่างตัวที่มันเสียกับตัวที่ไม่เสียนะครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับเนี่ย มันเสีย ของสกายไดมันจะเป็นไฟ3เฟสนะครับขึ้นมา สีเหลืองครับเนี่ย มาเข้า regulator มาเข้าตัวแผ่นชาร์จนะครับเนี่ยสีเหลืองเนี่ย3เส้นเนี่ย เป็นสายไฟ3เฟสจากมัดไฟที่จานไฟด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ สายแดงนี่ก็จะออกไปชาร์จไฟที่แบต ดำขาวนี่ก็จะไปที่สายดินนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เดี๋ยวจะ มาลองวัด อันนี้ผมตั้ง สเกลโอห์มนะครับคูณ1นะครับ วัด3สายนี่นะครับสายสีเหลือง ที่ไฟ3เฟสขึ้นมานะแต่อันนี้ผมวัดแต่ regulator ให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ตัวเสียนะ มี ตัวนี้ขึ้นแล้วครับเนี่ยพอสลับ ขึ้นแล้วครับ พอมาวัดแค่นี้บ้างไม่ขึ้นนะครับ ลองไปวัด สายไฟ3เฟสกับขั้วบวกบ้างนะครับ เดี๋ยวลองตั้งสเกล คูณ10ครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นทุกเส้นเดี๋ยวผมจะสลับ เอา สายสีดำนะครับ ไปแตะที่ สายสีแดงครับ เป็นสายไฟไปแบตนะครับเราเอาสายสีแดงของมิเตอร์เนี่ย มาวัดที่ไฟ3เฟส ที่ขึ้นมาจากมัดไฟนะครับ นี่ขึ้นนะครับ ขึ้น อันนี้ไม่ขึ้นอ๋อขึ้นครับขึ้น ลองวัดขั้วบวกกับขั้วลบบ้างครับขึ้นนะครับ ส่วน สลับ บวกกับลบบ้าง ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง อันนี้ขึ้นเต็มเลยครับ ลองไปวัด ตัวที่ดีบ้างครับ ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง อันนี้วัดระหว่าง สายไฟ3เฟสที่ขึ้นมาจากมัดไฟนะครับ ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ขึ้นมา ถึง วัดสลับกันเนี่ย ระหว่างไฟสามเฟสเนี่ยมันขึ้นมาเท่ากันนะครับเนี่ย ผมจะวัดระหว่างขั้ว สายสีแดงกับสายดินบ้างครับเนี่ย นี่ขึ้นเกือบเต็มแล้วครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ เนี่ยส่วนวัดอันนี้ขึ้น เต็มเลยอันนี้ขึ้น ไม่เต็มครับ นี่ครับ นี่ขึ้นเต็ม นี่ขึ้นเต็ม คือ จะสังเกตได้นะครับว่าการวัดไฟ ขึ้นมาจากสาย ไฟ3เฟสที่มัดไฟเนี่ย โอห์มมันจะขึ้นเท่ากันนะครับไม่ว่าจะสลับเส้นไหนก็ขึ้นเท่ากันนะครับเนี่ยสายสีเหลือง3สายนะครับ เนี่ย ขึ้นเท่ากันหมดนะครับ อันนี้ก็ วัดดูให้ พอเป็น สังเกตเท่านี้นะครับ พอเป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆ เผื่อว่าใครสงสัยก็ลองไปวัดดูนะครับ เวลา ไฟไม่ชาร์จนะครับซูซูกิ สกายได เจลาโต้ ลองไปวัดดูนะครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ไปนะครับเผื่อ มือใหม่หรือคนอยากเข้ามาศึกษาก็จะได้รู้นะครับ สวัสดีครับ